ครับก็นำท่านผู้ชมครับมาพบจุดบริการประชาชนอำเภอถ้ำพรรณราจุด แรกนะครับก็เป็นอาสาสมัคร กู้ชีพ หน่วยที่ ไตเต็กเสียงตึงนะครับก็อยู่ที่จุด ปั๊มน้ำมัน พีทีถนนเอเชียขา ลงนะครับ
แล้วมาถึงมันว่าไม่เออไม่เคยเอา
จุดที่สองครับ จุดอาสาสมัครมูลนิธิกุศลร่วมใจ ถ้ำพรรณราอยู่ถนนเอเชียสี่หนึ่ง ตรงยูเทิร์นกลับรถ ถนนเอเชียสี่หนึ่งขาขึ้น จุดที่สามบริการประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลดุสิต ตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพรรณรา ถนนเอเชียสี่หนึ่งขาขึ้น ก็มี กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองอปปร อสมเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วน
คือ
ตำบล ดุสิต
กับ
พร้อมสมาชิก
ตำบลดุสิตนะอปปรตำบลดุสิต
องค์การบริหารส่วนตำบลดุสิต
ภายใต้ตั้นนำของท่านนายกทักษิณกำกามูนีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดุสิต
จิตอาสา จุดที่สี่ สามแยกพ่อตันคล้าย
ด้านที่ห้า
ตำบลคลองเส
ยืนตรงนั้นเป็นพันวันนี้ไม่เอานะ
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเส ร่วมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม เจ้าหน้าที่อปปรเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเส ภายใต้การบริหารงานนายก พงศักดิ์ชิดเชี่ยว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองเส
เก้า เหลือคน
จุดที่ห้าสามแยกนาพาถนนถ้ำพรรณราธานพอ องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำพรรณราอปปรเจ้าหน้าที่อบต.ถ้ำพรรณรา ภายใต้การนำของท่านนายกสมศักดิ์เสนาคณะบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำพรรณรา
ตัวสอง สองสี่ นี่เราไปธรรมดาสองศูนย์แปดเด่น
จุดที่หก จุดบริการประชาชนถ้ำพรรณรา ตลาดถ้ำทอง ปกครอง อำเภอถ้ำพรรณรา กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ตำรวจ อสม มูลนิธิประชาร่วมใจ ภายใต้การกำกับดูแลท่านนายสมโชคเสนาในอำเภอถ้ำพรรณรา และท่านพันตำรวจเอกกิติชัยไกรนารา ผู้กำกับสภ.ถ้ำพรรณรา ร่วมด้วยสาธารณสุขอำเภอถ้ำพรรณรา ปลัดป้องกันอำเภอถ้ำพรรณรา ร่วมด้วยมูลนิธิต่างๆ เปิด ให้สัญญาณไฟกระพริบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุท้องถนน
ชีวิตวืถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ